เอาใหม่ได้ดิ
เอาใหม่เอาใหม่
คิดเอาเนาะคิดเอา
เขาก็คิดอยู่ตลอดแหละแม่เขาคิดตลอด
ถ้าน้องไปไอ้ก็ต้องไปทั่ว
คิดอยู่ตลอดเองนี่แม่โมคิดเอาเองนี่แหละ
บ่ต้องแก้เด้อลูกเด้อเอาไปเป็นฝาเงินเด้อ
ว่าจังสั่นดิ
ซื้อปูนไม่เห็นเงื่อนบ่ดีกว่าบ่
แล้วเสียเอาไปฝากแม่ป้านคนละหลายคนแม่
แม่อย่าบอกเราเด้อ
เออเออ
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
มันคนหลายเลยจำไม่ได้เลย
โอ้โห เข้าไปทำอะไร
จะเพิ่งจะบอกเราจะบอกเรา
แม่ถ่ายรูปยัง
คือเราเสียเอาเนี่ยไปแอมฝาเฮียนเลยไง
เออ
ไอ้แกมเจ้าเอานี่ไปแอมฝาเฮียนไม่บอก เจ้าไม่ต้องซื้อ อีทมันว่าเจ้านี่แอมฝาเฮียนเลย
แม่นบ่พ่อก็สั่งใหม่ บ่พ่อแอมแอมแอมบ่พ่อก็โทษสั่งใหม่นี่ล่ะนี่เสียเขียวๆนี่ บ่พ่อเด้อครับขาดอยู่สี่หมื่นบาท
ไปคลิปว่าได้อันไปเฮ็ดแน่นั่นนะ
เรียนทานได้ล่ะ โดนมาหาอ้ายกอดได้ก็ได้อ้ายบ่ว่าเอามือมากอด
เอาหนึ่งสองสาม
เออเก้าอี้แล้วบ้างเลย
ขอบคุณนะครับผม
ไปค่ะนี่ถอดสุด
คุณสอดเอาเอาพูดแล้ว
โอ้ยพอแดงแล้วเจ้าของสีแดงน่ะ สีเขียว เมื่อย เขียวเหมือนอยู่
อัน
หมดแล้วใช่ไหม
คืออะไรมันวะ
ก็ได้เลยจ้ะ
คือดิ
ของเพิ่นบ้านแดงก็ได้ของบ้านเขียว
คือนี่สิแลนรัดเลย
นะ
ขอบคุณขอท่าขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อไอเอาเบี้ยดิเอาขึ้นมาเลยขนาดบ่เห็น
เอาแบบไหนแบบแบบแบบของเข็มกมลชัยเหรอ
อ่าเข็มกมล
เอาเอาของเอาของเข็มเนาะ ขอบคุณครับ
เอาแบบใหม่พัชรีหน่อย
ขอบคุณ เอ่อกำลังใจ ว่าที่เป็นดอกไม้พวงมาลัยนะครับกำลังใจจากทุกๆ ทุกๆทิศทุกๆทางทุกๆกัน หมองทุกๆบอลนะครับ กับขอบพระคุณมากๆครับกับขอบพระคุณ มากมายเลยนะครับ ซึ่ง
เอายับยกย้ำรถให้น้องนะ
ตั้งแต่ นะ